ซ้ายบนบ้างเดี๋ยวขึ้นซ้ายบนนะ3 2 1ไปเดินขึ้นซ้ายบน
เอามีมอส
ขึ้นมา
มากี่แล้ว
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนปัดเข้ามาก่อนปัดเข้ามาก่อนเดี๋ยวเข้าเยอรมันนะ3 2 1แถบขวามา2ช่องครับไปแถบมาแถบมา2ช่องเข้าเยอรมันก่อน
ตอมแล้วตอมแล้วตอมแล้วโดนโดนโดนหมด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 
3 2ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกอมอสอมอสขยับมาอีกมายืนตรงกลางเลย ยืนมานะยืนตรงกลางไว้ก่อนนะ ไปยืนนะ3 2 1ขยับซ้ายมา แต่ซ้ายมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆก่อนเดินไปเดี๋ยวตกแรง
ตัดอยู่เพื่อนตัดอยู่
เบสกูตัน
ทำไปกูจันสู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้ไหวไหว
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
เติมมาเติมมา
คนเลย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 
หลังมันก็แตก
เยอะ
หลังมันก็แตกหลังมันก็แตก
ตัด
มาซ้ายบนมาซ้ายบน
ตายเม่น
มันล่วงนะ
ตายตายมาตายมา
ดึงได้แล้วดึงได้แล้ว
ดูอยู่นะ
แรงอยู่นะ
คอนเน็กล่างอะปัดอยู่ข้างล่าง
ดึงแรงอยู่เติมมาหน่อย
ตรงอยู่ล่าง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 
เปลอยู่เปลอยู่เปลอยู่ไม่ออกไม่ออก
3 2 1แขนลงซ้ายล่างมาแขนลงซ้ายล่างมาแขนลงซ้ายล่างเดินลงซ้ายล่างมาเดินมาทำมาก่อน เห็นวิเวทบ้างเอาวิเวทมาหน่อยดิ เวทอยู่ทางขวา เติมได้ปะแรงให้อยู่
กูเติม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เติมมาเติมมาเติมมา
แขนมาแขนทำมา
เอาวีเวสอยู่ขวา
เติมไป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 
เติมมาเติมมา ได้ไหมปล่อยไหมปล่อยเดี๋ยว
ว่าไง
ปล่อยเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเรื่อยๆแรงให้อยู่
เล่นหน่อย
เตรียมนะ3 2 1ไปผมแรงส่งแล้วเข้าไปเลยที่เหลือปัดโซนปัดขึ้นมาซ้ายบนครับเดินมา
ตอนแรกตอนแรกนะ
ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ถึงว่าไม่
แรงอยู่ บนหน่อย เดินขึ้นมาซ้ายบนก่อนเดินขึ้นมาซ้ายบนที่เหลือเข้าไปไหนไหนไหนคู่แกเข้าไปเลยขวา
ซับอย่างเดียว
เบนเข้าเบนเข้ากูดึงแลนอยู่กูดึงแลนเบนอยู่กูดึงแลนเบนอยู่
ตัดกูตัดหลังให้กูตัดหลังให้กูตัดหลังให้
เปลี่ยนมาเข้าเบนได้ไหม
เฮ้ยมันมีแรง
เบนไม่มีแลนเบนไม่มีแลนเบนไม่มีแลนเบน
เอาเลยเอาเบนก่อนเอาเบนมากลับมาเอาเบนก่อนกลับมาเบนก่อน เห็นมึงเห็นกีเบนป่ะเดี๋ยวขยับไปทับกีเบนนะ3 2 1ขยับไป
กูดึงหลังเยอะมาก
ตายนะ
เดินเดินเดิน
เสมอขึ้นเสมอขึ้นเสมอขึ้นได้
เดินเดิน ตาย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 เดินมาทับหน่อยเดินมาทับหน่อย
กลับไหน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 กลับ
เข้าเบนเข้าเบนไปเลย
โดนมาทับขวาเปลี่ยนมาทับขวา
ตัดอยู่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 
เบนไม่มีแลน
มาเอ้ยกูตาย
แกนอยู่
แกนอยู่แกนอยู่
สวยสวย
หมด
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยปั๊มด้วย
จ้าผมชื่อหนึ่งนะพี่ ปั๊มด้วยชื่อหนึ่งนะ
สวย
ตัวลกหน่อยตัวลกหน่อย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูคุมแรงเอง เบสหนึ่งหน่อยจะหมดแล้วนิดเดียว
เยดง
กูแกนหมดยังอ่ะบอกเลย
แกนอยู่แกนอยู่แกนอยู่
ตาย
แกนในดงอยู่
ตอมลงอยู่นะตอมลงตลอดนะตอนเนี้ยโวหน่อย
มึงเคลียร์เบสหมดยังเนี่ยมึงเคลียร์เบสหมดยัง
ได้แล้วใกล้จะหมดแล้วไม่มีแรงอ่ะต่อมาได้ปะ
ตาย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 
กูจับเบสเยอะมากนะ
เบนเข้าเบนเข้าเบนเข้า
ตัดลงมาตัดลง
ไหนไปโบเบนไหนไปโบเบนไหนไปโบเบน
ไปไหนเข้าเบนเลยครับไปไหนเข้าเบนกดเบนผมหน่อยที่เหลือเราเคลียร์เบรกก่อนใจเย็นไม่มีอะไรไม่มีอะไรนิดเดียวนิดเดียว
ไปตอมลงไปตอมลงตอมลงตลอดตอมลงอยู่
ไอ้
แลนเบนแลนเบน
ดึงแลนเบนอยู่นะเบนตก
ดิวอยู่ป่ะดิว
ซันปัดหนึ่งเดียวซัน
กูดึงแลนออกกูดึงแลนออก
หมดมันจะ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 หมด
ไอ้ลาดไปเล่นตรงนี้กับกูลาดหน้าทุ่งหน้าทุ่ง
แกมีกี่ตัว
แต่เตะคนมาคนนึงนี่
กูดิบองเยอะมากกูดิบองเยอะมากเฮ้ยทำไมตาย
เตะมันตายเตะคุมแรงมันตาย
นะตายตาย
ไอ้ลาดแทบไปตรงนั้นลาดสวย
หมดแล้วหมดแล้วอีก4จุด4จุด
ตายกูตายกูตาย
แลนอยู่
เห็นกูเดโวด้านซ้ายปะ
แต่แล้วแล้ว
แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่เม่นเดี๋ยวกูแลนเอง
เออโอเค
เห็นด้าน
ไม่มีแรงนะเว้ย
ตอมลงตอมลงนะตอมลง
ฟังนะเดี๋ยวกูจะถอดแลนนะ3 2 1กูถอด
แกนแล้วแกนอยู่
ตอมอยู่ตอมอยู่
เอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่ไม่มีแลนเอาเลย
กูเดโวปะกูเดโวริมสุดป้าริมสุดอ่ะ
ล้ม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 กูไม่ปิดแลนนะแต่กูแกนเอาเองนะ
ไปกินหิวหิวกินหิว
ลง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 หมดแล้ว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 
มองมาต่อยในดงเดียว
ตีตีตีมึง
มองมาต่อย
ลงล่าง
หมดแล้ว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 
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
ครับ
เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อน
ซันปัดกูเดียวซัน
เดินเดินดี
แลนอยู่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 
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไม่มีแรงนะเพื่อน
เอาให้หมดเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อน
ดันโคนเบนมาหน่อย
เกียร์นี่มันปฏิเบตอะเกียร์ช้าจัง
ไหนไม่นานไหนไม่นานคิวหมดแล้วนะเบส
มันจะหมดแล้ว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 ฟังกูฟังกูมึง
กูดึงแลนออก
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจเบน
เลยกันเลยกูดึงแลนอยู่
กัดอยู่
ไม่มีแลนนะไม่มีแลนนะไม่มีแลนนะ
กูแกนอยู่
ไม่มีแลนไม่มีแลนไม่มีแลนกลับมา
ต่อยกู
กัดอยู่กัดอยู่ไม่ลง
กูเดโวนี่กูเบลอยู่
ดึกตายเยี่ยโคตรรั่วเลย
เตะเตะเขาขับสี
ไม่มีแลนไม่มีแลนไม่มีแลนกลับมา
ดีดำดีดำ
แกนอยู่แกนอยู่แกนอยู่ล่วงล่วง
แต่นี่เหรอ
ซ้ำให้กูดีตายตายขึ้นมา
กูตาย
เติมไปเติมไปเติมไป
ตอมอยู่ตอมอยู่ตอมลงตลอดตอมลงตลอด
เมื่อกี้ให้อยู่นะเออได้อยู่ได้อยู่
อย่างเงียบดิอย่างเงียบดิ
ฟังกูฟังกูโค้งขยับมาซ้ายมาทับเบนมาทับเบนให้หมดมาทับเบนมาทับเบนก่อนมาทับเบนก่อนมาทับเบนให้หมดมาทับเบนให้หมดเอาเบนให้หมดก่อน SL มันอยู่ข้างล่างมันช่วยเราได้กูมาตั้งซ้ายบนตั้งซ้ายบน
เบนจะหมดแล้วเบนจะหมดแล้วเบนบางนะ
เอาเบนให้หมดก่อนเบนก่อนตีเบนไปขวาเบนไปขวาไม่ต้องเบน
ตายไหนกูแกนมาแกนขวาเพื่อน
ตาย
เอเอไปต่อ
ไม่มีแรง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 
สวยสวยสวยเพื่อน
แม่มันจะเรียนรู้ไปถึงไหนวะ
หมดหมดเบนหมดเบนหมด
เติมไปเติมไปไอ้นิกเติมได้ยังไง
แลนอยู่แลนอยู่
พูดดีนี้ต่อเลย
เติมมานี่
ไปเติมไปเล่นไปเติมไปเล่นไป
กูดำเยอะ
โอ้ยเหี้ยโดงจะหมดแล้ว
ไม่มีแรงไม่มีแรง
แต่มาแต่มาพี่
ทำอะไรกันเนี่ย
แกนอยู่เลย
แกน
ไปเยอะมาก
แกนอยู่ใน
ไอ้ไบอยู่เปล่า
เติมอยู่
ไอ้ไบอยู่เปล่า
เติมอยู่กูเติมอยู่เติมไม่ได้เติมไม่ได้
เฮ้ยมันไม่มีแรงนะเว้ยในดงมันอ่ะ
กูมาแล้ว
ขอเบสสองรัวหน่อย
ตาย
กูตาย
ไปแล้วไปแล้ว
ต่อหน่อยสั่งต่อหน่อย
เติมมาเติมมามาทับเบนไว้มาทับเบนไว้มาทับเบนไว้
มองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
แกอยู่แกอยู่ล่วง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 
เออเราตั้งได้แล้วเราตั้งได้แล้ว
มันจะหมด
เราตั้งได้แล้วเราตั้งได้แล้ว
มันจะหมด
ทับซ้ายมาทับซ้ายมาซ้ายบนสุดอ่ะ
เบนจะหมดแล้วเพื่อน
แม่กูเด้งเหี้ยอะไรวะ
แกนอยู่
มีตายอยู่นะ
มึงแก่โล
ตายแล้วไอ้เหี้ยมันต่อยแม่นนะวะ
ตาย
ตัดแล้วตัดแล้วปัดตัดแล้วปัดดิว
โอเคสวยสวยมันล่วงแล้วเห็นไหมล่วงแล้วคนละฝั่ง
ตอมอยู่ตอมไม่อยู่ตอมไม่อยู่
หมดหมด
ตามมาซ้ายหน่อยตามมาซ้ายหน่อย
ทำดิทำดิ
เวทไม่ออกเวทไม่ออกเวทไม่ได้
ขอโคนหน่อย
ตอมลงอยู่ตอมลงอยู่กูตอมลงกูตอมลง
หมดแล้วเพื่อนจะหมดแล้ว
หมดหมดหมดไม่มีแรงนะ
เจริญครับเจริญครับ
ต่อยได้
สวยเราเล่นซ้ายไว้เราเอาเบน
มองซ้ายไว้เอาเบนให้หมดเอาไว้
ตีเวทสูงตีออกไปเวทสูงตีออกไปเวทสูง
ไม่ได้
วิ่งตรงกลางเห็นป่ะต่อยให้หน่อยต่อยให้หน่อย
ไอ้ตีคารวันคารวันมาเวทเลยกูตีแล้ว
เบนไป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 
ตั้งที่เดิมไปก่อน
ขี่แล้วตายไป
เก็บแรงในดงเก็บแรงในดงเก็บแรงในดงหมดเอาแรงในดงออกแรงในดงออก
แล้ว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 
แกแล้วแกแล้วแกแล้ว
เปลี่ยนเติมไม่ได้เยอะ
หมดหมดหมด
เบนไปหน่อย
โนซ่าป่ะเห็นโนซ่า
เติมต่อยหน่อยเริ่มต่อยหน่อย
แล้วกูไม่มีแรง
กูอะมาเลยมาเลย
วิชาตัวนึงวิชาในกลุ่มตน
ไม่ออกไม่ออก
ไม่มีแรง
เบนกูฟัง
แกนอยู่เลย
ตี
ถ่ายหัวถ่ายแล้ว
ไม่มีแรง
ปัดกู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 
ไอ้เหี้ยกูตายบ่อยจังวะ
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
กูทำไปกูทำไปกู
วิมันตายวิมันตาย
เอาแรงในดงออกให้หน่อย
ปาดปาดปาด
เอาให้เอาให้มาแล้วเอาแรงออกให้แล้วเอาแรงออกให้แล้ว
เป็นปาดมาเพื่อน
ได้รับน้ำมันเติมมา
ตอมลงตลอดตอมลงตลอดตอมลงตลอด
ตีตีตีเว้ยมาทับหน่อยตี
มันเล็กกูโดนนิดดวงเยอะขึ้นมาทับมาขึ้นมาทับมา มาทับหน่อยขึ้นมาทับหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูเอาแรงออกนะไปเอา
มากี่ทีลิกี่ลิกี่ลิกี่กูดิ
มองมองมองซ้ายบนเลยมองซ้ายบนเลย
แถบดักเลยแถบดัก
ไม่มีแรงไม่มีแรงกูไม่มีแรงเอาหน่อย
ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวไม่โวนหน่อยยัง
กูเล่นกับตัวเติมอยู่นะกูเล่นกับตัวดำ
เสกลงมาเล่นเอาเอ็มมาตัวนึง
ตอมออกอยู่นะตอมลงตอมออกแล้วตอม
เสกหน้าตายหน้าตาย
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
เอาแรงออกให้แล้วตอมเลยไป
ไอ้บุ๊ทไอ้บุ๊ทไอ้บุ๊ทแตกไอ้บุ๊ทแตกกูโวมันน่ะข้างมึงไงตี้จับดำหน่อย
ได้ดีเลยดีเลย
ไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
กูโดนดีกูโดนดีกูต้องกลับไปเอา
เตะเตะ
ปาดปาดปาดมันตายตายตายแล้ว
เตะเตะเตะ
แกนหงอยู่ได้เสื้อแตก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 ไอ้ปิงเสื้อแตก
ตอนนั้นแล้วว่าพี่
เบนได้อยู่โฟก
แลนน้ำมันไม่มีแรง
เวทอยู่เวทออกตลอดไปเวทออกตลอด
มันมีแรงตรงไหนวะตี
ตกหมดแล้วหมดแล้ว
ตกแล้วตกแล้วแล้ว
ชนะธงชนะธงชนะธงนะธงนะ
ปาดปาดปาดตายปาด
เออบาดตายบาดตายบาดตาย
เวทถูกบนอยู่บนอยู่บนอยู่
เบลอยู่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 
เวทอยู่เวทลงตลอดไปเวทลงตลอด
ดำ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 
กูตายไม่ต่อยแม่นจังวะ
มึงเวทลงมาเลยไอ้ไบ
เวทอยู่เวทอยู่เวทอยู่เวทตลอด
ตัดลงมาหน่อย
ลงล่างมาไหนขึ้นไปโบบนไหนขึ้นไปโบบน
มึงไม่ปัด
โบอยู่สวยสวยแกนิวลงไว้
ตามคูเดโวไปแล้ว
ไม่ตัดแรงหน่อยคนนึง
เราสองคนถอยมาเรื่อยๆ
แกอยู่หัวมุมเนี่ย
อย่าถอยเยอะนะอย่าถอยเยอะนะ
ขึ้นสายบนตัวขึ้นบนมาตัวขึ้นบนตัวบนตัวบนเดินบนไหนลงล่างไปไหนลงล่างไปสวยแค่นี้เองไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กูบอกกูดึงแลนออกอยู่
โหแล้วคนเต็มแล้ว
ในกลุ่ม3จุดในกลุ่ม3จุดเอาหน่อย
แน่
ในกลุ่มยังไม่มีแรงในกลุ่มยังไม่มีแรง
ถอยขวาไปดิ
เห็นโน้ตป่ะเบบี้อ่ะข้างหน้า
เฮ้ยเคลียร์ให้บางแล้วบีวิงเลยไอ้เคียมันงานเล่นไม่จบอ่ะเคลียร์ให้บางๆดิ
ใช่ไม่ได้
ข้างล่างมีตัวอะไรบ้างข้างล่างมีกิวอะไร
ข้างล่างมีเสมอ
มีเสมอมีเสมอมึงเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วบีวิงเลยมึงเคลียร์ให้หมดก่อนให้สะอาดก่อนให้สะอาดก่อน
มันจะหมดแล้วนิดเดียวเองขึ้นมา
เวทออกตลอดอ่ะ
ของมันอยู่สายบนกูดิ้นหมดแล้ว
เนี่ย
ดึงแลนออกพร้อมกันนะมึงพร้อมนะ3 2 1ดึงแล้วเอาเลยเอาเลยเอาหนักหนัก
สวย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 อ่ะ
กูเดโวอ่ะต่อยให้จริงดิ
ทำเป็นหน่อยซันกูตีแข็งซัน
หล่นแล้วเว้ยเดี๋ยวหล่นแล้ว
เฮ้ยเปเปอร์เสกแจ็คพิง
เดี๋ยวกูเอาแลนออกนะเอา
วีล่วงเป็ดซาล่วงนะมองในดงล่วงนะ
เอาแลนออกแล้วเอาแลนออกแล้ว
ไม่สูงแล้ว
คูมันตายคูมันตาย
กูดำวีมาแล้ว
แล้วกูดำคู
แลนออกแล้วแลนออกแล้วแลนออกแล้ว
เอาแลนออกเลยเอาแลนออกเลย
สวย
ไม่มีแรงไม่มีแรง
กูการของคนวิ่งแกอยู่หน่อยโดดทำหน่อยโดดทำหน่อยสายบน
มีแรง
ตลอดไม่ออกตลอดไม่ออก
เติมไม่ได้มันเติมไม่ได้เยอะเติมไม่ได้เยอะเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์3จุดขอ3จุดขอ3จุด
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
วิ่งเลย
วิ่ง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 
เราหมดแล้ว
เลยวิ่งเลย
โอ้ยเดี๋ยวมาดูขวาใช่ปะเฮ้ยทุกคนมาดิมาดิมาเวลามีเล่นน้อย
สายล่างซักได้สายล่างซักได้ไป
เดี๋ยวนะ3 2 1เข้าซ้ายมาแลนอยู่เดิน
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บ
น้องไหนกับไหนไหนขึ้นไปเลยไหนขึ้นซ้ายบนไปเลยครับเข้ากองโจรไปเลยไป
ตัดเองกูตัดเอง
ค่อยๆขยับขึ้นมาสองช่อง
แล้วมีแรงแล้วเพื่อนมีแรงแล้ว
ขยับขึ้นมาสองช่องขยับขึ้นมาสองช่อง
หมดนะหมดนะ
ไปคนละหมัด
มึงทับเลยมึงทับเลยนั่นอ่ะ
3 2 1ขยับซ้ายมาขึ้นบนมาเลยผมแลนให้อยู่เดินมาครับเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ไปเลยขึ้นมาทำไปดิ
แลนให้อยู่ครับเดินมา
ทำไมไม่โดดอ่ะ
เดินมาเดินมา
แล้วเกียร์ลงไปเกียร์ลงไม่กี่ตัว
ลงไปลงไปลงไปดีแล้วลงไป
เดี๋ยวกูจะแลนออกนะแลนให้กูหมอกเอายับยาวเลย
เฮ้ยขยับมันตั้ง
หมดแล้ว จะหมดแล้ว
ตั้งขวา
ลงล่างหน่อยลงล่างมาขยับลงล่างมา
เอาจอเปลี่ยนเข้ากองโจได้ไหมครับเปลี่ยนเข้ากองโจ
เตะบนเตะบนเห็นป่ะเตะบนเห็นป่ะ
ตายเลย
แลนให้อยู่แลนให้อยู่แลนให้อยู่นะ
บามันตาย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 
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
แลนให้อยู่
อยู่หลังไหน
อยู่คนกลางคนกลาง
มอง
ปัดตามมันปัดตามมันแล้วมันโดนจุงอยู่ด้วยน่ะ
เดี๋ยวยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นยืนไว้ก่อน
แกอยู่ตรงเนี้ย
เกียร์อยู่มองซัดลงอย่างเดียวตอนนี้
ขึ้นมาทับซ้ายบนหน่อยเออ
มองโดดมา
เดี๋ยวกูดึงแลนออกนะฟังนะกูดึงแลนออกนะ3 2 1ดึงเอา
ตำลงอยู่
แกแล้ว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 
มาสุดมอง
บิลลี่บิลลี่ไอ้เด็กไม่ได้เป็นลูกทัว
อยู่แป๊บนึงดึงให้แล้วเอามีแรงแล้ว
เย็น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  ต่อยกูได้
อ่ะเดี๋ยวมึงเห็นไม่ได้เราเคลียร์ให้หมดก่อนเคลียร์จากเคลียร์กองโจรก่อน
จะหมดแล้ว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 
สองจุดมาเคลียร์ล่างเลย
3 2นี่ใครลงมา2ช่องครับใครลงมาเอาไปขึ้นไปไม้เข้ากูแกงเข้าไปเลยไฮนาเก้นอ่ะไปแกนไม่ต้องลงไปเยอะมึงอย่าลงไปเยอะดิ
โซนอย่าลงไปเยอะโซนอย่าไปจู
เอาให้หมด
ต่อแล้ว
แกนอยู่แกนอยู่
คนละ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 
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
คนละทำย้ำมาคนละ
ปัดกูปัดกู
ยากหมด
แอโร่ตั้งหน้าวาร์ปนะ
หน้าวาร์ป
ขึ้นมาขึ้นมาแม่
เก็บไปดูเล่นเก็บไปดูเล่นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเก็บ
ปิดแลนนะการไปเลย
ปัดไอ้ดงปัดไอ้ดงปัดไอ้ดง
เวทให้อยู่เวทให้อยู่
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไหนล่างไหนล่างไหนล่างสวย
มึงเห็นสายบนป่ะ3 2นี่
ตั้งกลางก่อนได้นะตั้งกลาง
ขึ้นมาตั้งกลางตรงกูปัดขึ้นมาตั้งตรงกูปัดเอา
แล้วค่อยเอาแล้วไหนไล่เข้าไปก่อนแล้วส่ง
เอาเบียร์เคก่อนเอาเบียร์เคก่อน
เดิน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 
ตัดแล้วไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีแรง
ไหนเข้าเบียร์เคครับไปเบียร์เคก่อนแดนให้อยู่เดินไปเข้าไปให้หมดไปคนละหมัด
เก็บเวท
ซับอย่างเดียวซับอย่างเดียว
ฟังผมนะเดี๋ยวขยับขึ้นซ้ายบนนะ3 2 1ขยับขึ้นซ้ายบนครับไป
มันเรียกมันเรียกอ่ะซ้ายล่างมันเรียกอ่ะเห็นปะเข้าไปแกนดิเข้าไปแกนดิ
เข้าไปเอายูโฟขยับเข้าไปอีกครับ
กูแรงอยู่อ่ะ
ไปที
ลบแรงนิดนึงลบแรงนิดนึงหมดยาง
ก๊อตเดินก๊อต
โดดโดดหน่อยซ้ายบน
แต่มาแล้ว
ไม่มีแรงเลยไม่มีแรงเลยเพื่อน
ไหนไปบุกหัวไหนเอาไปบุกหัวตรงนี้หมด
เชื่อโดนทิศแป๊บนึงจะเคลียร์
ตัดแรงตัดแรงตัดแรงหน่อยตัดแรงหน่อย
ไม่มีแรงไม่มีแรง
โอเคโอเคหมดหมด
เวทตรงทงตีเวทตรงทง
เวททงแล้วเวทไปแล้วตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
ตอน
เวทมาเยอะเวทมาเยอะเวทมาเยอะ หมดยางเฮ้ยนาน
แกนอยู่แกนอยู่ เห็นแมวน้ำป่ะเห็นแมวน้ำป่ะ
ต่อยแมวน้ำก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
ตาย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 
ไปพี่จะดึงแรงกลุ่มในกลุ่มออก
ตอมอยู่ตอมอยู่ตอมแล้วตอมอยู่ตอมอยู่ตอมอยู่
เหยียบตอบลงล่างไปอีก
หัวตรงดิ
ปิดแรงไป
มา
หัวทงหัวทง
โแกนไปแกนลงให้หมดเลย
อยู่
เอ๊ะ
แต่ว่าเห็นมีใคร
ปิดธงปิดธงปิดธง
กว่ามากลางกว่ามากลางหน่อย
ยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนอ่ะยืนไว้ อ่ะรีเอบีใหม่ ไปดูทางขวาให้หน่อยได้ปะ
เก็บแถบให้กูดิ
แรงไว้หน่อยแรงไว้หน่อย
แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
แลนใน
ตัวทีกูเล่นปิด
แรงออกไปขวาหน่อยดิ
แลนในกลุ่มทิ้งไว้เลยแลนในกลุ่มทิ้งไว้เลยนิก
ข้างล่างเหี้ยว่า
แรงแล้วแรงแล้ว
เยอรมันเยอรมันเยอรมัน
แรง
เอาเยอรมันเอาเยอรมันดิ
เติมไม่ได้
เรามายืนตรงกลางเลยเก่าๆเลยยืนตรงกลางอ่ะยืนไว้
เก็บให้กูหน่อยล่ะเก็บให้กูหน่อย
เจอเลย
แกนทงอยู่
เข้าเนี่ยติดแค่กับเหี้ยดิ
เพื่อนสวยสวยเยอรมันหมด เติมมันอ่ะ
ขวาไม่มีอะไรใช่ป่ะมีเสมออยู่มีเสมอใช่ไหม
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายแบน
เดี๋ยวมึงมาเล่นกับใครวะมึงเห็นตรงธงบ้านธงกองโจรอ่ะเดี๋ยวลงไปพร้อมกันนะ3 2 1ไปพี่นายวิ่งเข้าไปเลยเดี๋ยวผมแลนส่งไปวิ่งเข้าเบนไป ยืนธงไว้ยืนธงไว้
ชนดิชนดิ
ยืนธงไว้ก่อนยืนธงไว้ ไปมองเข้าไปคนละหมัดได้ไหมครับเข้ากี่เบสใครลงมาอีกใครลงมาใครลงมาเพื่อนใครลงมาอีก
แกแล้ว
ใครลงมาไป
ไอ้ดิบลงช่วยเรา
ตัดแรงหน่อยตัดแรงหน่อย
แลนอยู่แลนอยู่
ตัดแล้ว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 
คิวเลอร์คิว
แลนในกลุ่มไม่อยู่
พึ่งขอเบส
เข้าให้สุดหน่อยดิเข้าให้สุดหน่อยดิ
แกนอยู่ตรงเพื่อนมันเลย
ตัดดิ
แลนนี่อยู่แลนนี่อยู่
ยืนตัดดิเพื่อน
อยู่แกน
เล่นไปเล่นไปไม่มีอะไร
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วกูตัดแล้ว
3 2 1ขยับกลับขึ้นมาครับกลับขึ้นซ้ายบนมากลับขึ้นซ้ายบนมาแลนอยู่ ขึ้นซ้ายบนมากูไปแรงกลางทางนะไบเอาเลยปั๊มเลย
บาดบาดหน้าบาดหน้าบาดหน้าบาดมันตายบาดมันตาย
แล้วกูดีแล้วกูดีแล้ว
แก้แรงของขวาให้หน่อยกูยังไม่เล่นเปิดแรงนะ
แก้ไว้อีแก้อีแก้อีแก้เลย
ไปชนไว้
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
แก้แรงแก้แรง
สเปลแล้วใจเย็นสเปล
ไม่มีไรไม่มีไร
สวยสวย
สามสองขวามาอีกสองช่องขยับมาขยับมาเอาไปไอ้ไม้ไม้
ไปขึ้นทีนี้กูเล่นชงให้
เออแม่นใจตรงๆไปเลย
ตัวเดียวตัวเดียวสวย
โอ้ย
ของหมดกันไหมของหมดกันไหม
อะไรวะไอ้โฟ
เจ็บไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเห็นฮานาเกนบ้างเดี๋ยวลงไปเอาฮานาเกนนะ3 2 1ไปไหนเข้าครับผมแลนให้
เตะตาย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 
ไปไปลงมาอีกลงมาอีกขยับก้าวลงมา
ตัดเลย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 
แค่ตรง
ตัดแล้ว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 
เอาแค่ตรงนะเอาแค่ตรงนะเพื่อน
มองขึ้นลง
แค่แลนไว้
สวยเลยเฮ้ยเตะบอลเตะ
ลุมมาเย็นเด็
ดีกว่าไอ้เหี้ย
ไม่โดนที่ดี
เต็มแล้วเอาให้หมด
ไอ้สัตว์เล้งส่วนตัวดีกว่าไอ้ห่าเดินต่อยเฉยเลย
ดูแลไว้คิวเดียวมันวะ
เอาให้หมดไปดิ
มันมีแรง
เอาให้หมดให้หมด
หมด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 
เหี้ยแตกอีก
แต่ล่างมีไหมแต่ล่างมีอีกไหม
ยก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 ได้ยกได้
ต่อนี่ขยับซ้ายมาขยับซ้ายมาขยับซ้ายมามาซ้ายบนเลยซ้ายกอย่าเนี่ยเดินมาไม่ซ้ายบนซ้ายกอย่าเนี่ย
มองโดดมา
ตัดแล้ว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 
มามาเอาไฮนาเกนให้หมดเอาดิ
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
เต็ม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 
พี่นิกพยายามเล่นแลน
กูดึงแรงนะ
โดนแบบเนี้ย
กูดึงแรงนะอ่ะกูดึงแรงให้แล้วเอา
โดดทับไปหน่อยดิมองพยายามโดดทับไปซ้ายบนอ่ะเออ
ที่แรงนะไม่มีแรงนะกัดไปเตรียมนะเดี๋ยวขยับไปขวาล่างนะ
หมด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 
เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเจ๊มาก่อนเจ๊มาก่อนอ่ะเจ๊มาก่อน3 2 1ก่อนลงมาเอาจังดุงเนี่ยเอาไปกองโจรเนี่ยไปเข้าเลย
ไปจัง
ไอ้ยาไอ้ยาอยู่ขวาบนนะระวังระวัง
เออไม่ต้องลงเยอะไม่ต้องลงเยอะไม่ต้องลงเยอะ
สวยสวยสวย
ให้หมดเลยไว้
ขอปัดเดียว
เขาลงมาแล้วขอไว้กว่านี้ขอไว้กว่านี้
แกอยู่แกอยู่
เออตก
ไว้กว่านี้ขอไว้กว่านี้อีก
จมแล้ว
ตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อย
เฮ้ยขอบีหน่อย
จมแล้วมันจมแล้วไม่แรงจมหมดแล้ว
ไม่มีแรง
ทันเบสดึงหน่อยทัน
ถอยถอยนิกถอยถอยเคลียร์
3 2 1ขึ้นซ้ายบนมาครับนะกลับมา
เปลวเหรอ
มันขึ้นทับเรามันขึ้นทับเรา
ตามเดินตามเดินตาม
ไปกูปิดแลนไปเอา
ขึ้นซ้ายบนสุดได้นะหนีไปอีกได้นะ
3 2 1แล้วปั่นมาขวาครับปั่นมาเอาแค่ตรงนี้ก่อนไม่ต้องไปเยอะ
กูให้ตาม
เอาแค่นี้เอาแค่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้
ตัดหน้าแรง
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิลงมาก่อนลงมาก่อน
ไม่รอแล้ว
ก่อน
เออไม่มี
เดินลงมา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 เอามาตรง
ตรงธงเก่าๆอ่ะ
เออมายืนตรงธงดิเอาลงมาดิเพื่อน
ธงแล้วต่อย
เฮ้ยปัดกู
ไป3 2 1ไปมองขึ้น
ได้ได้ปะได้ปะ
ไปไปไปกูแถบดักแล้ว
ไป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 
เฮ้ยบาดมันตายบาดมันตาย
มันเดินใส่
3 2 1ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
แกนผมอยู่
ตัด
แกนไว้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 ตายตายหมดตายหมดตายหมด
เตะง่ายตัว
ไปกูไปกูไปกูสัตว์
ไปพี่ดึงแรงในกูหมอกนะ3 2 1
แกอยู่แกอยู่แกอยู่
ตอมอยู่
ดึงแรงในกูหมอกดึงแล้วเอา
เตะง่ายเตะง่ายตัวเขาคุมตาย
เหี้ยกองโจร
แกนคงเอ้ยกองโจรขึ้นกองโจรขึ้นไหม
คำไหนไหนไหนคำพงไว้ไหนคำพงไว้มันขึ้นแน่มันขึ้นแน่
แดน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 ไอ้บ้า
ตอมอยู่ตอมอยู่
เบสทีเบส
ไม่มีจูอ่ะ
เตรียมนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สองหนึ่งไปไหนเข้ากองโจรไปเลยไปไปเข้าครับไป
ตัดแล้ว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 
แกนมาตรงมาตรงมาตรง
แกนทงอยู่
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
เดินลงมาอีกเดินลงมาอีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
แกนอยู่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 
คนหน่อยคนหน่อย
เพื่อนสวย
ยืนตรงมานะยืนตรงมานะ
สวยเพื่อนสวยหมดหมด
หมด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 
ไม่มีแรง
ลงเลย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 ลงด้วย
ถอยขึ้นบนพี่ถอยเคลียร์
สามสองหนึ่งขึ้นมา
เราอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาปิดแล้วนะ
โบ๊กโทษว่ะ
เล่นถอยเคลียร์เล่นถอยเคลียร์มาเออ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ขวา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 
ตั้งไว้ตั้งไว้ดีๆตั้งไว้
ต่อไม่อยู่ต่อไม่อยู่ต่อไม่อยู่ไหนไปค้ำไหนไปค้ำโซนไม่ถอยขนาดนั้น
สองหนึ่งไปมองโกระบาดไป
ตัดเองตัดเองเพื่อน
เดี๋ยวยืนไหม
ไหลหน้าไหลหน้า
โคแล้วโคแล้ว
กูไหล
มีคนช่วย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแกนกลุ่มไม่หน่อยสามสองหนึ่งเลี้ยวขวามาครับขวามาสองช่องขยับมาแลนอยู่
กูถึงหลังแล้วกูถึงหลังแล้วกูถึงหลังแล้ว
มองพร้อมไหมมองพร้อมไหมไป
ไม่มีแรงนะ
เดินมาแลนอยู่ไปคนละหมัดขึ้น
แกนอยู่แกนอยู่
บอลกูตีให้แล้วปาไปเลย
ตามมาเลย
ทำเม็ดหน่อยครับเข้ามาขยับมาขยับขวามามายืนตรงกลางเลยเพื่อน
ไปหน่อยยัง
แกนตรงมาขยับมายืนตรงกลางโซนขยับมายืนตรงกลางมาทับมันเลยมึงกลัวอะไรมันได้มา
มันจะเดินใส่หาเราอ่ะ
ไม่เป็นไรเรายืนไหมเรายืนไหมเรายืนไหม
เดินไปดิกลัวอะไรมัน
เออยืนมายืนตรงกลางไว้ยืนตรงกลางไว้เตรียมนะสาม
มันแตก
สองหนึ่งเข้าซ้ายมาเดินเข้าซ้ายไปเอา
ดูบอลแล้วดูบอลแล้วดูบอลแล้ว
มาเจอกันซ้ายบนเจอกันซ้ายบนเจอกันซ้ายบน
กูดิเยอะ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 
กูดักเดิน
เฮ้ยกูเจมกูเจมกูเจมกูหมดแรงคนนึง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 
ต่อยบาทที่ติดผม
เฮ้ยแรงคน
ตายเหรอ
แรงหน่อยแรงหน่อย
ต่อยบาทที่ตรงติดผมอยู่น่ะ
ฟังกูฟังกูสามสองหนึ่งโซนโซนหยับมาขวาโซนหยับมาขวามาตั้งกลางมาตั้งกูฝัดมาตั้งกูฝัดแล้วไหนลงไปโบ
กูแลนเองกูแลนเองกูแลนเอง
ไหนลงไปโบลงทงไหนลงไปโบลงทงไหนกูแกนลงโบทงไม่หมด
หน้าบ้านแม่ง
สวยเล่นไปเล่นไปเล่นไปไอ้เม่นดึงแรงกลับเข้ามาอีก
ไม่บอลไม่ตายวะ
กูแกมัน
มามา
เออเล่นไปเออ
มาพี่ช้างโบผมหน่อยพี่โบหนึ่ง
ดึงแลนออกให้แล้วนี่
บอลมันไม่ตายวะ
มาตั้งตรงกลางหน่อยมาตั้งตรงกลางมาตั้งตรงกลาง
ดึงเล่นแลนสามได้ป่ะนี่
เออได้ได้กูแลนสามไม่มีดิ
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวทำ data เดี๋ยวทำ data ใหม่มีขวามีขวาเอาแล้วอีก
แดนหน้าแดนหน้าดังแล้วเดี๋ยวป่ะ
มึงเอามึงเห็นทางซ้ายป่ะเดี๋ยวเอาทางซ้ายเอาแล้วตอนนี้กลับมาเอาเดียวไปไปแรงอยู่ไปไปแรงให้อยู่แรงอยู่ผ่านมาซ้ายล่างผ่านมาซ้ายล่างซ้ายบนอ่ะไอ้ซ้ายซ้ายตรงกอหญ้า
ตัดแล้วเพื่อนตัดแล้วเพื่อน
แรงให้อยู่ตัวแรงกูบอกนะตัวแรงกูบอกเอากันเลย
ตัดหมดไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วไอ้เลี้ยว
สามสองหนึ่งขยับลงมาสองช่องขยับลงมา
ต่อยเพื่อนกู
ไปมองไปขึ้นละหมาดไป
ไม่ใช่กูต่อยหมอ
ไปลงไปลงมาขยับลงมาอีกดิเพื่อนลงมาคนละหมาดไป
เฮ้ยไฮเนเก้นมันตั้งกลาง
ไอ้เกมตั้งกลางนะ
ไปตัดแรงคนหนึ่งไอ้
สวย
สามสองหนึ่งเปลี่ยนไหนไหน
กูเองตัดแต่ผืนแตก
มากลับมา
แตกแตก
เอาไปเก้นก่อน
เจ็บ
ปัดหน่อยไหมปัดหน่อย
โอ้ยโอ้ย
หมดยังหมดยังกลับมาขึ้นมาสายบนก่อนขึ้นมาสายบนขึ้นมาสายบนเจอกัน
ดูบอลนะดูบอลนะดูบอลนะ
ไม่หมดแล้ว
ไปของนี่ป่ะ
ที่ตัวนึง
ของหมดป่ะ
หมด
หมดก็เติม
หมดวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนเตรียมนะเวลามีน้อยมึงเห็นทีอาร์ข้างล่างปะเตรียมนะ3 2 1ไปมองขึ้นไปแรงให้แล้วไปประมาณ
มาตายมาตาย
เพื่อนตัดแล้วตัดแล้ว
ไม่ถ้าคิดจะไปเล่นข้างหลังอ่ะเดินทะลุเลย
3 2นี่ปัดลงมาซ้ายล่างเลยครับปัดลงไปซ้ายล่างเจอกันซ้ายล่างไป เจอกูแตก เฮ้ยปัดกูหน่อยดิเฮ้ยปัดกูหน่อยดิ
ตรงนี้
ปัดกูหน่อยมาแล้ว
ไปซ้ายซ้ายจะเบนซ้ายจะเบน
ติ๊กข้างหลังติ๊กข้างหลังติ๊กข้างหลังกำลังจะเข้า
แป๊บนึงนะลองก่อนลองก่อน
สิบดาว
เอา BSK ดิ BSK
ไปดัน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 
ต่อยคนละมันเลยเพื่อน
เบนเบนเบนไล่มาเบนไล่มาเบนไล่มา
3 2นี่ขยับซ้ายมาอีก2ช่องขยับมาค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินมึงเอาเบนก่อนมึงเอาเบนก่อนดิมึงเอาเบนก่อนดิไปเอาเบนก่อนไปเอาเบนก่อน มึงเห็นหลังเบนป่ะทางเบียร์เจทางซ้ายล่างมึงเจอกันซ้ายล่างไปวิ่งไปซ้ายล่างวิ่งไปซ้ายล่าง ซ้ายล่างครับวิ่งมา
มา
ก่อน
ดูบอลให้
แต่นี่หนูวิ่งมา
เกียตัวตก
เรียกมาเรียก
เยอรมันเยอรมัน
เก็บเติมต่อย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 
แดนแดนสวย
อยู่ไหนวะ
หมดยังหมดยังข้างในมีคิวอะไรไอ้เหี้ยโกเนี่ย
ยูโฟเลียยูโฟเลียซ้าย
ขึ้นมาขึ้นมาเจอ
มึงเห็นป่ะ
เนี้ยหมด
2 1ไปวิ่งไปเลยไปคนละหมัดไปกูแลให้แล้วไป
เข้า
แต่ยูโฟ
ไหน
ยูโฟเนี่ยไป
ตัดแล้วเพื่อนตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วตรงนั้นตรงหมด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 ตรงนั้นหมดตรงนั้นหมด
เดินไปเดินไปเดินไป
เปล่าระวังระวังค่อยๆ
เดินมาเดินมาเดิน
เดินไปเดินไปเดินไป
เฮ้ยเอดีบีกำลังเดินมา
3 2นี่ขยับซ้ายไม่ขยับซ้ายมา
เอดีบีกำลัง
เอเดบิวมาหลัง
มึงเจอกันซ้ายล่างเลยไปทับมันเลยเดินมาทับมันเดินมาทับมัน เดินมาทับมันแล้วให้อยู่เดินมาเดินมาเร็วเร็ว เร็ว เดินมาซ้ายสุดเลยเดิน
เยอรมันหมดแล้วนะเยอรมันเติมหน้าบ้านแล้ว
ATW กำลังเข้ามาเยอะ
แลนก่อนแลน
แรงให้อยู่แรงให้อยู่แรงให้อยู่เดินมา
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ยืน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 ไว้ยืนไว้ยืนไว้
คิว EVM บ้าขึ้น3 2 1ขึ้นดาวไอคิวดาว
แลน
แลนแลนมา
แลนแลน
แลน
มีคนตัดแลนอยู่ในดงแล้วอ่ะหาหน่อย
แต่
รถดิ
แต่
แลนคนนี้แลนคนนี้แลนคนนี้
ขวามา
กูไม่ได้อยู่นะกูกำลังเติม
ขวามา
หมดยังอ่ะหมดยังบีวิงเดียวอ่ะปังจัดของจัดคิว36 บีมาบีมา